เอาละครับผมนะคนดูครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมแสนดีนะครับผมนะคนดูครับยังไงก็วันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งมาแนะนำคนดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ นี่เลยนะครับผมนะคนดูครับเป็นกิจกรรมเข้าใหม่นะครับมาพร้อมกับการแข่งขันสุดพิเศษนะครับผมนะคนดูครับการแข่งขันครั้งใหม่นะครับสี่ เฟสสี่ภาคความสนุกล้นแน่นอนใช่ป่ะมันอ่านว่าเฟสวะเดี๋ยวแป๊บนึง
Best.
เฟสเฟส
Best.
เฟสเฟสไม่จำเป็นต้องดูหน้าผมนะดูรูปกิจกรรมดีกว่ากิจกรรมนี้น่าดูกว่านะครับผมนะคุณดูครับเอาละครับผมนะคุณดูครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมนะกับแฟชั่นแรปเปอร์ที่ผู้เล่นเรียกร้องให้กลับมาขายชุดจะเท่แค่ไหนต้องมาดูกันเลยนะครับผมนะคุณดูครับก็คือว่าชุดเนี่ยก็คือจะเข้าพรุ่งนี้นะครับแต่ผมอัดคลิปก่อนหนึ่งวันนะครับวันนี้คือวันที่สิบสองนะครับผมนะคนดูครับกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมจนถึงยี่สิบกรกฎาคมนะครับผมนะคนดูครับชุดก็จะเข้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับแล้วก็หมดเขตวันที่ยี่สิบนะครับเรามารอลุ้นกันว่ามันคือชุดอะไร นะครับผมนะคนดูเรามารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับอ่ะคนดูครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะผมนะส่งท้ายนะครับส่งท้ายเอ่อเหล่านักสู้ด้วยกิจกรรมของนี่เลยครับผมนะเอ่อ Street Fighter V นะครับผมนะคนดูเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนี่นะครับผมนะคนดูส่งท้ายแล้วนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลาเขตกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมจนถึงสิบแปดกรกฎาคมนะครับผมนะเดี๋ยวเพิ่มภาพขยายภาพให้อ่านี่เลยเขาเขียนว่าหนึ่ง Booyah ก็จะได้ตั๋วสุ่มอ่าเขาเรียกว่า Lucky Royale นะครับผมนะห้า Booyah รับเสื้อ Street Fighter V เป็นหนึ่งตัวแล้วก็สิบ Booyah รับไปเลยครับสำหรับ skin เอ็ม โฟร์ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมนะคุณดูครับอย่าลืมนะอย่าลืมแท็กเพื่อนกันด้วยนะครับผมนะเผื่อเพื่อนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็เริ่มตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมจนถึงสิบแปดกรกฎาคมเลยนะครับผมนะคุณดูครับอ่ะในเมื่อเราขายของและบอกกิจกรรมไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตะลุย rank Grand กันซะหน่อยดีกว่านะครับไม่ได้เล่นโซโล่นานแล้วต้องจัดต้องจัดโซโล่ซะหน่อยนะครับต้องจัดโซโล่ซะหน่อยไม่ได้จัดนานเลยขอ set skill แป๊บนึงเราจะเล่นเป็นบาเลตดีหรือเปล่า อ่ะเอาเป็นว่าบาเลตแล้วกันนะครับผมคิดว่าในใจคนดูน่าจะอยากดูบาเลตนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวลืมเลยโซโล่ไม่ได้เลยขาดไม่ได้คือนกนะครับผมนะห้า skill ตัวละครเอามายังเปิดจุดโอเคโคโน่โอเคครบ let's go แล้วเดี๋ยวเราไปเจอใน map ครับคนดูเดี๋ยวเราไปเจอในเกม go แล้วก็เข้าสู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดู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 มีคนมายืน act กับผมด้วยดูดิ เอ๊ะถ้าเป็นเก่าถ้าเป็นเก่าสักทีนึงแล้วกันว่าอ่ะเออมาดิ อ่ะเอาตื่นเต้นกันใหญ่อ่ะอ่ะเฮ้ยอ่ะ อ่ะ มันเต้นไก่ใส่ผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กูไม่สู้อย่างมีสไตล์ละกูจะสู้อย่างบ้าคลั่งละทางเนี้ย อยู่ดีไม่ว่าดีมาเต้นใส่หน้าโอ้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้บอกเลยว่ายอมไม่ได้ช็อตนี้ Let's go ไปแล้วครับผมวงฟ้า ลงวงฟ้าซะหน่อยแล้วกัน ไปผมพร้อมแล้ว ของผมพร้อมจัดเลย ไม่ไหวแล้ว ต้องการคิว ต้องการคิวอ้าวมาไหนๆก็ไหนๆแล้วอะก็ได้เหมือนกัน โอ๊ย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 เล่นแรงนะเล่นแรงนะเล่นแรงมากนะ โอ้อะไรอ่ะโอ้ไม่ใจเลยอ่ะ เฮ้ย อ่าเราต้องเล่นอย่างมีเราต้องเล่นอย่างมีสมอง ในเมื่อเองอยู่ป้อมนั้นใช่ไหมแล้วป้อมนั้นมันอยู่นอกวงใช่ไหมเดี๋ยวกูจะไปอยู่ป้อมหน้าหน้ามึงเนี่ย ไอ้ป้อมที่มันอยู่ในวงเนี่ย โอ้ย เฮ้ยมาทางนู้นก็มีคนทางนี้ก็มีคนไปทางไหนได้บ้างเนี่ย อย่าห้าวเพราะฉะนั้นน่ะใจแค่สองเม็ดอย่างนี้นะ วันหลังอย่า กำลังหากำลังหาจังหวะเปิดอยู่นะแต่ว่าหาไม่เจอนะเมื่อกี้นะ ได้จังหวะแล้วให้สองเม็ดเท่านั้นไม่ให้เยอะบอกเลยไม่ให้เยอะด้วย ผมบอกเลยนะคนดูโซโล่นี่จะตึงกว่าดูโอนะครับผมนะคนดูครับตอนนี้ที่ตึงสุดรู้สึกอาจจะเป็นทีมอ่าเป็นทีมสี่นะครับแล้วก็รองลงมาคือโซโล่แล้วก็รองลงมาก็คือดูโอนะครับสำหรับใครที่ต้องการไต่ rank นะครับ แนะนำแนวทางให้ครับว่าดูโอมันเอ่อค่อนข้างที่จะ อืมไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะสำหรับผมสำหรับผมนะผมว่าโซโล่เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตึงนะเพราะว่าคือถ้ามันพลาดแล้วก็คือมันตายเลยนะครับมันไม่สามารถชุบได้นะครับผมนะคนดูครับ แล้วปงป้อมนี่นะครับไอ้พวกบนป้อมเนี่ยครับคนดูไม่ต้องไปแบบว่าเดินผ่านๆบ่อยๆนะครับผมบอกเลยว่า แทบจะมีทุกป้อมเลยดีกว่านะครับสำหรับโซโล่นะแทบจะมีทุกป้อมนะครับ ตายครับ ไม่ต้องได้กระดิก ไอ้วอลไม่ต้องกลางตายก่อนเลยครับผมนะฮะ สองคิวครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาคิวเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ โอ้นี่แหละครับแรงแกนเจียเฮ้ย ก็ไม่จะพูดเลยนะครับนี่แหละครับแรงแกนเจียมแบบหาคนไม่เจอเลยอะอะไรเงี้ยปรับหน่อยได้ไหมอยากเจอแบบเดือดๆอ่ะ โอ้โหแค่สองเม็ดเท่านั้น ดูดิตัวละสองเม็ดสองเม็ดจะคมไปไหน โอ้โหนี่กระสุนแบบพกแค่แบบยี่สิบนัดก็พอแล้วเนี่ยเอาจริงอ่ะ จริงนะ บ้านเอลยังแคมป์ได้อีกหนึ่งวง โอ้ยกูตกใจ อ่ามาดิ โหสะดุ้งเลยนะช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบสะดุ้งเลยนะ โอ้โห ผมต้องดูหลังไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวผมกลัวหลังเข้าด้วยประเด็น สะดุ้งเลยเมื่อกี้กำลังแบบตั้งใจเล็งอ่ะอุ้ย ใครเขายิงวะ ผมยังไม่อยากเสียโคโน่ไปเท่าไหร่ครับเพราะว่าโคโน่นี่ไว้มันสำคัญอยู่นะ โอ้ยพลาดเฉยจังหวะนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมีคนมาแอบหลังบังเกอร์แล้วนะครับเราต้องแบบว่าอันนี้ก่อนอุ้ยอุ้ย ตายไปดิครับก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผมโอ้คมขนาดนี้ ไม่ตายจะอยู่ยังไงโอ้โหคมขนาดนี้ไม่ตายจะอยู่ยังไงครับท่านผู้ชม บอกเลยนะครับผมไม่ตายจะอยู่ยังไงครับคมขนาดนี้ปะโด ตรงนั้นเขาเหมือนมีประเด็นกันหรือเปล่าวะ เอาเดี๋ยวผมช่วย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 ดีกว่า ไอ้วอมีกี่ลูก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 เหลือกี่ลูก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  ไอวอไอวอเหลือกี่ลูกไอวอเหลือกี่ลูกครับผม ไอวอนายเหลือกี่ลูกไอวอนายเหลือกี่ลูกหืม ตอบมาสิ ตอบมาสิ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  นี่เราไม่ได้เก่งแก่บาเลตนะครับอูซี่เราก็ลากหัวเป็นโทษเทโทษเทพอดีพี่มันตึงไอ้น้องฮะ ใครจะมาสู้กับสไนผมได้ถามหน่อยเหอะไม่ใช่แค่สไนนะครับปืนอีกก็ตึง จริง ก็ที่หนึ่ง ชิวๆแค่เดินเล่นนี่ลงมาเดินเล่นเฉยๆนะไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ นะครับผมนะตอนนี้แต้มผมก็อยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมบวกไปอีกสามก็จะเป็น หกพันหกร้อยแปดสิบ ป่ะวะ แปดสิบเจ็ด นะครับผมนะเกมนี้ผมสังหารไปแค่แปดตัวเท่านั้นนะครับผมนะคุณดู damage สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เองนะครับผมนะคุณดูครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมนะคุณดูครับสำหรับแมตช์โซโล่บาเรตของผมนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมนะฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมส่งท้าย Street Fighter V นะครับผมนะยังไงก็เข้าไปร่วมกิจกรรมมาเยอะๆนะครับผมนะคุณดูครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมนะคุณดูครับสวัสดีครับเอ้ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้ไอ้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคุณดูครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมคุณดูครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ